ปู่กระบี่ Fever ช่วงเวลาแห่งปู่กระบี่ SP ใกล้เข้ามาถึงแล้วสำหรับ patch ที่เขาเนี่ย OP ที่สุดเท่าที่จะมีของตัวทางด้าน patch เกมถังซานเดี๋ยวเราไปคุยเดียวกับรายละเอียด ความสามารถรวมถึงว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นช่วง peak time ของปู่กระบี่ Fever กันนะครับ เฮ้ย จุด peak สุดแซ่บ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับเกมถังซานนะครับ ก็เรียกได้ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยกำลังเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เรียกว่าเป็นจุดสตาร์ทแห่งช่วงเวลาแห่งปู่กระบี่ Fever หรือว่าช่วงเวลาที่ปู่กระบี่เนี่ยเก่งมากที่สุดนะครับ เนื่องด้วยจาก patch เนี่ยต่างๆที่ของออกมาเนี่ยมันทำให้มันเป็นจุดที่เป็นจุดเด่นของปู่กระบี่เนี่ยชักสักพักหนึ่งนะครับ ถามว่ามันเก่งได้นานไหมจารว่าประมาณ 2-3 เดือนหรือ 4 เดือนโดยประมาณ แล้วแต่ว่า patch เขาดึงมาไว้แค่ไหนนะครับ เพราะว่า ในส่วนของปัจจัยต่างๆ รวมถึงความสามารถที่สามารถดึงความสามารถมาใช้งานได้เนี่ย มันทำให้ปู่กระบี่เนี่ยบอกเลยว่า OP จัดจ้านมากๆครับ เพราะเนื่องจากเนี่ยเขาคงมีการพูดคุย rotate เกี่ยวกับ patch ต่างๆ ว่าหกปีกมันเก่งเกินไปโดยที่ ไม่มีใครที่จะสามารถไปเก่งกับเขาได้เลยนะครับ ดังนั้นเขาจึงได้มีการ มี patch ต่างๆ ที่เขาเรียกว่าอัพความสามารถของสายคอร์สอีกหนึ่งตัวที่เป็นจุดเด่น คือปู่กระบี่กลับมาเล่นนะครับ ด้วยปู่กระบี่เนี้ยตอนแรกก็กลับมาเล่นได้ดีมากๆเลยครับ แต่ว่ามันจะมาแพ้หกปีกตอนมี artifact แล้วก็มีกระดูกฟิวชั่นเนาะด้วยหกปีกนะครับ มันเก่งของมันอยู่แล้ว <laughs> ถ้าพูดตรงๆนะครับคือหกปีกอะมันเป็นตัวที่มันเก่งจัดจ้านจี๊ดจ๊าดของมันอยู่แล้วครับ
光明与黑暗就像有一
มันไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันเลยอะ
对立。
คือมันสามารถลงได้ทุกรูปแบบภายในเกมจริงๆนะครับ PVP โหดนะครับ สามารถทำลายแข็งเขตแดนได้ buff ปีไปตรงกระดูกฟิวชั่น สามารถ ทำให้ออกได้ฟรีนะครับ ออกไปตีศัตรูได้ตายตั้งแต่ turn แรกๆ โดยที่ศัตรูยังไม่ทันทำอะไรด้วยซ้ำนะครับ หรือจะเป็นสนามรบสุดขีดนะครับ ลงกิจกรรมทำ turn ก็ไม่มีใครทำ turn เก่งเท่า 6 ปีอีกแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกไปมันสามารถออกไปตีเองได้เลย จากการที่ปีไปตรง buff ทำ combo stack ร่วมกับกายแท้รีด damage ออกมาได้เร็วมากๆ ยิ่งมีกระดูกฟิวชั่นหรือว่า artifact เวลสูงๆเนี่ย ยิ่งทำให้น้องเนี่ยเขาเรียกว่าดึงความสามารถออกมาเล่นได้อย่างแบบเต็มประสิทธิภาพเต็มกราฟ ก็เรียกว่าเป็นจุดที่เป็นจุดแน่นๆของ6ปีอยู่แล้ว เราไม่ต้องพูดถึงว่า6ปีมันเล่นได้นานอะไรแค่ไหน มันเล่นได้ขึ้นอยู่กับของที่เรามีนะไปยาวๆเลยนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึง 6 ปีกไปแล้วเนี่ยอยากจะพูดถึงกระบี่ คือกระบี่เนี่ยถามว่ามันเก่งไหมมันเก่งมากๆ จุด peak ของมันเนี่ยมันมาในช่วงนี้แหละ ช่วงที่เราเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนี่แหละครับ จุด peak แรกครับ จุด peak ที่1 item ชิ้นแรกที่ต้องมีเลยนั่นคือ artifact ของหอกแก้วนะครับ artifact หอกแก้วนี้เนี่ยมันเขาเรียกว่าทำมาเพื่อ ให้คนอื่นให้ตัวละครเราเล่นตัวอื่นบ้างอะนอกจาก 6 ปีก โดยศาสตราวุธนี้เนี่ยเงื่อนไขของการใช้ skill ขุมวิญญาณและ skill ศาสตราวุธเนี่ยคือ ห้ามลง6ปีกกับปีปีตรง ถ้าลงเนี่ยความสามารถที่มัน buff ให้จะเหลือเพียงแค่ 25% เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ ตัวที่กลับมาเล่นคือกระบี่ และทีนี้ตำแหน่งที่ว่างคือปีปีตรงที่ปกติเราเล่นถูกไหมทำยังไงที่จะเล่นแทนตัวอื่นได้ครับ สมมติคนบอกว่าเอ้ยกลับไปเล่นป่อได้ไหมครับ จริงๆอะกลับไปเล่นป่อได้นะครับ แต่กลับไปเล่นป่อทำให้เราไม่สามารถใช้ศาสตราวุธที่เป็นของ6ปีกได้เห็นไหม อันนี้ห้ามป่อซีซีลง ทำให้ศาสตราวุธชิ้นนี้นะครับ เมื่อเรากระตุ้นเนี่ยทำ damage ฝั่งตรงข้ามเนี่ยการโจมตีสูงขึ้น 60% และได้รับ ตะวัน 1 ชั้น ซึ่ง 60% มันสูงมากนะครับ อันเนี้ย มันจะทำงานได้นะครับข้างบนเนี่ย ส่วน skill เข้ากันก็เป็นของ6ปีก6ปีกไม่ลงไม่เป็นไรครับ ขอแค่ skill ศาสตราวุธได้ทำงาน กระบี่ก็ได้ใช้แล้วนะครับ มันทำให้ทีนี้เราต้องมองหาตัวอะไร ซึ่งตัวละครต่อไปที่จะเข้าจันคิดว่าน่าจะเป็นตัวต่อไปนี่แหละนะอันนี้ไม่นับรวมตู้กระบี่ rerun นะ คือผีเสื้อปีศาจนะครับ โดยผีเสื้อปีศาจนี้เนี่ยมันเลยได้เล่นนะครับ ถามว่ามันเก่งไหมจารย์เคยพูดไปในช่วง live stream ไปแล้วนะว่ามันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ artifact มันบังคับให้มันได้เล่น artifact มันบังคับว่ามันจะลงตัวไหนที่มันสามารถมา buff ได้ หัวอู่มันก็ไม่สุดอะหัวอู่มัน buff ระยะสั้นมันดูดีกว่า ลงพวกสุดขีดหรือว่าอะไรพวกนี้มันดูดีกว่า หรือจะเป็นหน้าโอ้หน้า buff stack ตันในแค่ 30% หรือ 40% นึงอะจะไม่ได้แล้วครับ มันก็ยังตันอยู่ดีอะตัวไหนที่สามารถมาตอบโจทย์ได้ ก็คือผีเสื้อปีศาจ ผีเสื้อปีศาจมาพร้อมกับ item ดังนั้นเนี่ยในตู้น้องเนี่ยอาจจะต้องเปิดอยู่แล้วนะ ถ้าน้องออกมาด้วยนี่จะถือว่าเป็นกำไรมากๆจารย์ก็ได้ทำคลิปให้กับน้องๆดูได้ ก็ขอร้องให้ตัวนี้มันน่ารักน่ารักกับเราก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เนี่ยผีเสื้อปีศาจก็จะมาเป็นตัวในการ buff stack buff ความสามารถให้กับเรานะครับ โดยความจริงน่ะการถือครองของน้องเนี่ยมันอาจจะต้องถือครองแทนปีปีตรงไปก่อน เพราะว่า ต้องถือครอง crit damage ไปแหละนะในทีมสัญลักษณ์นะครับ เพราะว่าจริงๆตัวนี้มันเป็นตัวที่ใช้ชั่วคราวนะครับ จริงๆอ่ะเราจะใช้ตัวในชั่วคราวไปก่อนเพื่อรอเทพสมุทร SP ซึ่งจะมาในตู้ต่อไปนะครับ ซึ่งต่อจากผีเสื้อปีศาจนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยผีเสื้อปีศาจมันเลยเก่งในระยะที่ไม่ได้ยาวนัก เทพสมุทรก็จะมาได้เล่นแทนในส่วนของตำแหน่งการ buff นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เข้าเงื่อนไขอยู่แล้วเนาะ มันไม่ใช่ป๋อไม่ใช่ปีเป็นใครก็ได้อะนะครับ เป็นไม่ป๋อไม่ปีเป็นใครก็ได้ ดังนั้นเป็นเทพสมุทร นะครับ อันนี้คือปัจจัยภายนอกไม่รวมกับปัจจัยภายในที่เป็นของหกกระบี่เองนะครับ ปัจจัยภายนอกนะเป็นเทพสมุทรที่จะมาช่วยในการ buff ดังนั้นผีเสื้อปีศาจอาจจะข้ามได้แล้วซื้อ item เพื่อจะไปลุยกับเทพสมุทรก็ได้ เล่นในระยะยาวก็ดีนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเทพสมุทรมาปุ๊บมันมาพร้อมกับ item artifact อีก 1 ชิ้น ทีนี้ item artifact ชิ้นนี้ก็ห้าม6ปีก ห้ามปีปีตรง แล้วก็ห้ามเสือลงอีก ดังนั้นกระบี่ยิ้มหวานเลยนะครับ อันนี้เนี่ยสามารถทำงานได้เองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันสามารถทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่ในตัว ขอแค่มีตัวเทพสมุทรลง แต่ว่าอนาคตมันจะปรับเงื่อนไขได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย6ปีกมันก็ไม่ได้เล่นเลยสิมันก็ไม่ได้ใช้เลย patch อนาคตมันจะปรับเปลี่ยนเอาไอ้พวกตัวละครออกครับ คือใส่ตัวไหนก็ได้ ไม่จำกัดการใส่ตัวละคร แต่ถ้าใส่ตัวละครที่ตรงเงื่อนไขมันก็จะได้ buff เพิ่ม ประมาณนี้ครับ คือมันทำให้การเล่นเนี่ยมันง่ายมากขึ้นสำหรับคนที่แบบอุ้ยโหทำ artifact หลงๆไว้ 6 อันเต็มเลย ใช้ไม่ได้เล่นกับ 6 ปีกไม่ได้อะไรครับเนี่ย แป๊บเดียวครับ ไม่นานมากไม่นานมาก แต่หลายเดือนอยู่ <laughs> ไม่นานมากนะครับ แต่หลายเดือนอยู่ที่ เขาจะปรับ patch นะครับมันหลายเดือนมากๆเลยเพราะว่าจีนเพิ่งปรับมาได้2 เดือนมั้งเดือน 2 เดือนนี่แหละครับที่ทำให้ artifact ทุกชิ้นเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องห้ามใส่ตัวนั้นห้ามใส่ตัวนี้นะครับอาจจะเพิ่มความหลากหลายในการเล่นนะ ซึ่งทำให้เนี่ยเห็นปะ2ชิ้นเนี้ยสิ่งที่แตกต่างกันคือแค่ตัวละครตัวที่ 3 แต่สิ่งที่เหมือนกันคือตัวละครที่ห้ามใส่ที่เป็น 2 ตัว main หลักของเราคือปีปิตงแล้วก็ 6 ปี ดังนั้นเนี่ย กระบี่มันจะได้กลับมา fever นะครับเราก็ซื้อ artifact 2ชิ้นนี้ไว้ ติดของประดับไว้สัก 2 ชิ้นขำๆ2ชิ้น 4 ชิ้นอะไรเงี้ยครับ2ชิ้นก็ได้นะ ถ้า 4 ชิ้นไม่ไหว 2 ชิ้นก็ได้นะครับ มันก็จะได้ทำให้น้องเนี่ยสามารถ buff ได้ละสามารถมา buff พวก cri damage damage สุดท้าย บอกเลยว่าเจ๋งและดีมากๆนะครับ เจ๋งและดีมากๆเลย กระบี่ทีเนี้ยก็เริ่มเฉิดฉายแสงเริ่มเจิดจรัสเริ่มส่องสว่างแล้วนะครับ จนเมื่อมันปรับ patch ใหม่นั่นแหละกระบี่มันถึงหายส่องสว่างนะครับ อย่างที่บอกว่าปัจจัยภายนอกเนี่ยก็เป็นเรื่องของมีอะไรบ้าง artifact หอแก้วนะครับ มี artifact ตีศูนย์มีผีเสื้อปีศาจหรือใครจะรอเป็นเทพสมุทรเลยก็ได้ เพราะว่าเอ้ยเดือนเดียวครับผีเสื้อปีศาจสมมติว่าผีเสื้อปีศาจเขาเดือนนี้ เดือนหน้าก็เทพสมุทรไปแล้วอะครับผมรอได้อะผม ผีเสื้อปีศาจมันไม่ได้ระยะยาวผมซื้อ item 980เพชรแล้วผมก็รอได้เลย ก็ได้ครับ อันนี้จริงๆก็ได้นะ อดทนรอได้ช่วงเวลานั้นเราก็ปั้นหาพวกกระดูกหาพวกของเราของรอสำหรับทำทีมรอได้นะครับ ทีนี้เนี่ยปัจจัยภายในนะครับ ปัจจัยภายในคือเรื่องของกายแท้วิญญาณยุทธ กายแท้ปลุกกระบี่เนี่ยถือว่าเป็นกายแท้ที่เล่นและสนุกมากๆสำหรับตัวจารเพราะว่ามันจะสามารถ damage แบบต่อเนื่อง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 แบบ damage ตลอดตลอดตลอดและ damage มันแรงมากๆ แรงตามกระบี่ที่เรามีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเล่นเนี่ยมันจะเข้ากับแหวน 8 สุดๆเลย ดังนั้นใครทำแหวน 8 ไว้ที่ยังเล่นแล้วมันดูแบบขาดๆเกินๆตีกระดูก ทางด้านของกายแท้วิญญาณยุทธตามมาตอบโจทย์และมาเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้นได้ดีมากๆ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของปัจจัยภายในอีกหนึ่งส่วนที่เป็นพวกกระดูกฟิวชั่นอะไรพวกนี้ครับ กระดูกฟิวชั่นเทพสมุทรไอ้ปุกกระบี่เนี่ยมี 3 ชิ้นนะครับ ก็คือมีอกมีฟิวชั่น แขนซ้ายนะครับ แขนซ้ายมีฟิวชั่นแล้วก็แขนขวา แขนขวาก็มีฟิวชั่นแล้วก็มีชิ้นธรรมดาด้วย ดังนั้น 3 ชิ้นปูกระบี่ไม่ด้วนแล้วนะ ผมไม่ด้วนนะครับนะเพราะว่าปู่กระบี่มีกระดูกแขนซ้ายแขนขวาแล้วก็ฟิวชั่นทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยอย่างต่ำควรจะมีแขนครับแขนฟิวชั่นซึ่งมาจากพวกตู้ น่าจะถ้าจำไม่ผิดเป็นหยดน้ำตากวนอิมไม่เป็นอกฟิวชั่นก็แขนฟิวชั่นนี่แหละ เป็นอาวุธลับอะครับก็ลำบากใจที่จะเปิดเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์เองอะไม่ได้ปั้นอาวุธลับเลยอะต้องไปเปิดน้ำตากวนอิมการันตีมัน400อะพวกเอาไอ้พวกกระดูกฟิวชั่นอะเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับรอบแรกไม่ได้ลองรอบ2ก็ได้อาจารย์เป็นคนไม่รีบนะเพราะว่ารอบ2ราคาค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าอย่างตัว6ปีกจานเองก็ได้พวกอกพวกอะไรฟิวชั่นมาเนี่ยจากรอบ2นะครับรอบแรกจานเอาไม่ทันก็มาเอารอบ2ครับไม่ซีเรียสครับ รอบแรกไม่ทันไม่เป็นไรรอบ2ก็มีเนี่ยกระดูกฟิวชั่น เซียนเต้าหลิวอะไรพวกนี้หรือว่าจะรอแบบกระดูกหลงหลงกระดูกหลงหลงเนี่ยรอบแรกมาเนี่ยบอกเลยกิจผู้กันเนี่ยหนักมากนะจานคิดว่ารอบแรกจานอาจจะเบาไม่เอานะครับ เดี๋ยวเรารอบ2ได้จะรอได้ครับจะเล่นเรื่อยๆชิวๆรอตัวละครใหม่ๆเป็น passion ของตัวเองไปเรื่อยๆครับอันนี้ราคา 3,500 เพชรนะครับรอบ2นะรอบ2รอบหอ OR มาตอนไหนเนี่ย หอ OR มันเป็นตู้ที่ไม่สามารถกำหนดเวลาได้ ถึงแม้ว่าเราจะอาจจะไปลองเรียงไทม์ไลน์ในช่องจานหรือว่าอะไรพวกเนี้ยว่ามันต้องมาประมาณนี้อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมันตรงยากหอ OR มันขึ้นอยู่กับเกมแต่ว่าตัวละครมันเนี่ยค่อนข้างตรงในการเรียงนะเพราะว่ามันต้องเข้าทุกเดือนตัวละครต้องเข้าทุกเดือนครับ ประมาณนี้ ก็ใครที่เป็นสาวกทางด้านของตัว กระบี่นะครับก็อยากปั้นน้องอะไรก็จัดการในเรื่องของปัจจัยน้องให้ดี น้องเนี่ยเล่นมันๆแน่นอนจารย์เองก็เดี๋ยวจัดการให้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องของกระดูกฟิวชั่นต้องขอดูอีกทีก่อนนะครับดูอีกทีก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากให้พูดถึง detail อะไรยังไงจารย์ว่าจะลองทำคลิป6ปีก กระบี่ถังห้าวอะไรพวกนี้ว่าแบบพูดถึง detail นะว่าแบบรายละเอียดความเก่งความสามารถของที่มีอะไรต่างๆเดี๋ยวว่าจะลองทำดูก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทางด้านของคลิปวันนี้เนี่ยที่มาให้ความรู้แล้วก็มาพูดถึงช่วง fever ของปู่กระบี่นะครับช่วงเวลาเก่งของปู่เนี่ยบอกเลยว่า จริงๆอ่ะน้องเล่นได้นานนะเพราะว่าจันเดินเซิร์ฟนอกเขาก็ยังเล่นปู่กระบี่ตีกระดูกอันดับติดอันดับ1ใน5ก็มีครับ damage ดีมันขึ้นอยู่กับของที่เรามีแหละจริงๆเนี่ยเรามุ่งเน้นปั้นตัวใดตัวหนึ่งไว้เลยก็ดีจริงๆปู่กระบี่เนี่ยถ้านับตัวละครถังห้าวแล้วก็6ปีกปู่กระบี่อยู่ตรงกลางนะคือเป็นตัวที่ adapt ตามสถานการณ์ได้ อาจจะตีจบด่านแบบเหมือน6ปีกไม่ไวแต่ว่าก็ตีได้ดีตีกระดูกก็ทำ damage ได้ดีอาจจะไม่แรงเท่ากับถังห้าวก็จริงมันเป็นตัวกลางที่สามารถเล่นได้ทุกอย่าง อาจจะไม่สุดทุกด้านแต่มันคือแบบมันคือ balance อะคือแบบ มันก็ดีทุกด้านนะเล่นได้หมดแต่แบบอาจจะไม่สุดบ้างแบบอาจจะตีแบบเอา turn แบบสู้6ปีกไม่ได้อย่างที่บอกอาจจะตี damage สู้ถังห้าวไม่ได้ในการตีหมู่ใน patch อนาคต มันก็แบบอย่างน้อยมันก็เป็นตัวกลางๆครับที่สามารถลงเล่นได้ในหลายรูปแบบนะครับก็สำหรับคลิปนี้จารย์เองเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ Good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บุยๆครับมีความคิดเห็นอะไรไงคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่เด้อบุยบุย